ช่วงนี้ติดตามกระแสโลกกับคุณสวรักษ์จากวิวัฒนากุลนะคะ การเตรียมความพร้อมก่อนหน้าที่การประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐอาเซียนจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าเหมือนเป็นธรรมเนียมเลยที่จะมีการชุมนุมประท้วง โดยเฉพาะถ้าเกิดไปจัดในประเทศอื่นนอกเหนือจากประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะ
ใช่ค่ะ ก็มีการรวมตัวนะคะของกลุ่มผู้ประท้วงเพราะก็ต้องยอมรับนะคะว่าในบรรดา สิบ ประเทศอาเซียนเนี่ยมันก็มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่มีผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งที่นานาชาติยอมรับว่าบริสุทธิ์และยุติธรรมนะคะก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่งก็เลยถือโอกาสนี้นะคะไปรวมตัวแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันที่นั่นค่ะ ที่ในการประชุมนะคะที่สหรัฐอเมริกาค่ะก็ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะไปรวมตัวกันหน้าสถานที่จัดการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะเพื่อประท้วงผู้นำของชาติอาเซียนบางชาตินะคะซึ่งการประท้วงนั้นก็มีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่การหารือจะเริ่มขึ้นค่ะซึ่งนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาเชิญผู้นำของอาเซียนมาร่วมการหารือเป็นการเฉพาะในสหรัฐอเมริกาค่ะ การประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษนะคะก็จัดขึ้นที่รีสอร์ทซันนี่แลนด์เอสเตทในเมืองแรนโชมิราชในรัฐแคลิฟอร์เนียตามคำเชิญของประธานาธิบดีบารักโอบามา และเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่การหารือจะเริ่มก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะมารวมตัวกันที่หน้าสถานที่จัดการประชุมเพื่อประท้วงต่อต้านผู้นำชาติอาเซียนบางชาติเนื่องจากว่าผู้นำของชาติอาเซียนหลายคนนะคะ ขึ้นสู่อำนาจโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์และยุติธรรมซึ่งก็รวมถึงสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่ใช้ความรุนแรงและคุกคามฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองซึ่งสมเด็จฮุนเซนในครั้งนี้นะคะก็ได้เดินทางเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามานานถึง สามสิบเอ็ด ปีค่ะ สำหรับในกลุ่มประเทศอาเซียน สิบ ประเทศนะคะมีเพียงอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เท่านั้นที่ได้รับการยอมรับว่ามีประชาธิปไตยที่เปิดกว้างขณะที่เวียดนามและลาวต่างก็ปกครองด้วยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่ห้ามการเคลื่อนไหวทางการเมืองส่วนประเทศบรูไนก็มีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยมีสุลต่านฮัสซานาโบเกียเป็นประมุขซึ่งเป็นเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่ยังคงใช้ระบบการปกครองแบบนี้ ส่วนมาเลเซียนะคะนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักแม้ว่าจะมาจากการเลือกตั้งแต่ก็ยังเป็นหนึ่งในผู้นำอาเซียนที่เผชิญกับเรื่องอื้อฉาวด้านการเงินและก็ถูกกล่าวหาว่าใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือย ส่วนประธานาธิบดีเต็งเส่งผู้นำของเมียนมานะคะถอนตัวไม่มาเข้าร่วมการประชุมแต่ส่งรองประธานาธิบดีมาร่วมการประชุมแทนค่ะสำหรับประเด็นหลักๆของการประชุมสุดยอดในครั้งนี้
Hosting uh, the leaders of ten
ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเรื่องเศรษฐกิจและความมั่นคง
countries of ASEAN.
นางซูซาน
The summit is truly a, an historic occasion.
ไรซ์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติ ของสหรัฐเปิดเผยว่าข้อพิพาทในทะเลจีนใต้
It's the first time we've hosted ASEAN leaders here in the United States
จะเป็นประเด็นสำคัญในการ
for this kind of meeting.
หารือครั้งนี้ด้วยค่ะ
That we've succeeded in doing so reflects